โอเคนะคะ เราทบทวนในแบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเราทำแบบฝึกหัดไป ก็คือในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะของเมื่อวาน ในการเปลี่ยนแปลงทางเคมีน่ะหมายความว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสารสองชนิดนะคะ ซึ่งสารสองชนิดนี้นะคะ พอมีการรวมตัวกันนะคะ จะเกิดสารใหม่เกิดขึ้น ซึ่งสารใหม่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาเคมี ในการเกิดสารใหม่อาจเกิดได้จากการตกตะกอน การได้กลิ่นนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการเกิดควันเกิดขึ้นนะคะ ควันที่เกิดขึ้นหรือแก๊สที่เกิดขึ้นก็คือสารใหม่ที่เกิดขึ้น เมื่อเปรียบเทียบนะคะ เมื่อวานนี้ที่เราได้ดูการทดลองไปจากของเหลวผสมของเหลวนะคะ ก็จะได้เป็นตะกอน ของแข็งผสมของเหลวนะคะ ก็จะมีแก๊สเกิดขึ้น ซึ่งเป็นแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้น และนะคะ ของแข็งผสมกับของแข็งก็จะมีกลิ่นนะคะ ที่แปลกไปและอุณหภูมิเนี่ยลดลงนั่นเองนะคะ มาดูแบบฝึกหัดของเราต่อ เราค้างไว้นะคะในสามตาราง นะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสอง อันนี้ทำไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงลักษณะของผงฟูนะคะ และสุดท้ายในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามได้ทำหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ ยังค่ะยังค่ะ
อ่าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยจะเป็นผลการอภิปรายนะคะ หรือการสรุปการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งสามขั้นตอนว่าเกิดอะไรขึ้น เปิดในแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามค่ะ เดี๋ยวครูเบียร์ขึ้นสไลด์นะคะ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ อของสารผสมเมื่อสารสองชนิดนะคะ เข้าด้วยกันแล้วก็ได้ผลทำนองเดียวกัน อ่ะ อันนี้นะคะเป็นการอภิปรายการเปลี่ยนแปลงของสารทั้งสามขั้นตอน จะบอกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อผสมสารสองชนิดเข้าด้วยกันในแต่ละตอนนะคะ ได้ผลทำนองเดียวกันก็คือมีสารใหม่เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันก็คือลักษณะของสารใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะ ตอนที่หนึ่งสารใหม่เนี่ยเป็นตะกอนสีขาว ตอนที่สองนะคะ สารใหม่เนี่ยจะเป็นแก๊สไม่มีสีนะคะ แต่ว่ามีกลิ่นฉุน แสบจมูก สารผสมนะคะ มีอุณหภูมิลดลง และมีละอองน้ำเกาะที่ผิวด้านนอก ซึ่งในตอนที่สามนะคะ เป็นแก๊สที่ไม่มีสี สังเกตได้จากลูกโป่งพองขึ้น ซึ่งสรุปการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางเคมีทั้งสามตอน จะสังเกตได้จากการมีตะกอนเกิดขึ้น การมีแก๊สเกิดขึ้นนะคะ การมีกลิ่นและอุณหภูมิของสารเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมนั่นเองค่ะ อันนี้นักเรียนลอกไปเลยนะคะ เป็นการสรุปขั้นตอนนะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ นักเรียนไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าลายมือนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะ พอเอามาส่งครูเบียร์ต้องเอามาตรวจอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสรุปสามตอนของเมื่อวานนะคะ ว่ามีการเกิดสารใหม่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งสามตอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะกอนหรือเป็นสีนะคะ เป็นกลิ่น หรือได้แก๊สชนิดใหม่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เสร็จยังเอ่ย
ยัง
นะคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวคุณเบียร์รอนะคะ
กินกล้วยให้หมดเลยเดี๋ยวลูก
อันนี้เป็นสรุปนะคะ
เดียวกันด้วย
อ่ะ อันนี้เป็นสรุปสามตอนนะคะ ที่ครูเบียร์ได้บอกไปในเมื่อวานนะคะ ก็คือเป็นสรุปทั้งสามตอนเลยนะคะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีสำหรับตอนที่หนึ่งนะคะ มีการตกตะกอนสีขาว ตอนที่สองเนี่ย เป็นแก๊สไม่มีสีแต่ว่ามีกลิ่นฉุนเลยนะคะ และตอนที่สามเนี่ยปรากฏว่า อ่า เป็น เอ่อได้แก๊สนะคะ ได้สารใหม่ก็คือเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนะคะ และมีการสรุปการเปลี่ยนแปลงทางเคมีทั้งสามตอนนะคะ
โอ้ย
สังเกตว่ามีตะกอนเกิดขึ้น
ไม่เลือก เลย
มีแก๊สเกิดขึ้นและมีกลิ่นนั่นเองค่ะ
เขียนมือ มือลื่นแล้วอ่ะ
ทำแล้วก็รู้คนเดียว
แล้วดูมือดิ
อ่าลืมปิดไมค์หรือเปล่าเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะใครยังไม่เสร็จแคปหน้าจอไว้นะคะครูเบียร์นับหนึ่งนับสองนับสามค่ะแคปค่ะโอเค นะคะโอเค อ่ะครูเบียร์ไปหน้าต่อมานะคะหน้าถัดมา หน้าถัดมาเดี๋ยวทำพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวทำพร้อมๆกัน ในหน้าถัดมาเดี๋ยวตอบคำถามก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเขียนพร้อมกันดีกว่านะคะช่วยกันตอบคำถามให้เสร็จก่อนนะคะในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ค่ะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ข้อหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งเขียนนะเดี๋ยวครูเบียร์ขึ้นสไลด์ให้เขียนพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเรามาตอบตามความเข้าใจเราก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาเขียนเป็นเป็นคำพูดนะคะ ข้อหนึ่งนะคะเมื่อผสมน้ำปูนใสกับสารละลายผงฟูนะคะในตอนที่หนึ่ง เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหมหนูคิดว่า เกิดไม่เกิดตอนที่หนึ่ง
เกิดค่ะ
เกิดเพราะว่ามันมีอะไรคะ
เกิดเกิดครับ
อ่ามันมี
เกิด
ตะกอนนะคะส่วนตอนที่สองเขาบอกว่าเมื่อผสม อ่าแอมโมเนียคลอไรด์กับปูนขาวนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมในตอนที่สอง
เกิดค่ะ
เกิด
เกิดนะคะมีอะไรเกิดขึ้น
ถึง
อ่ามีกลิ่นที่ทำไม
มีกลิ่นที่ฉุนมาก
อ่าฉุนมากนะคะอันนี้ตอนที่หนึ่งและตอนที่สองมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นนะคะในคำตอบนะคะสี่ข้อนี้เดี๋ยวทำพร้อมๆกันนะคะ
แสบจมูก
นะเดี๋ยวครูเบียร์ขยายให้ จากในตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีการทวนคำถามก่อน ดังนั้นนักเรียนไม่ต้องเขียนหมดนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนหมด เห็นไหมว่าข้อหนึ่งเขาถามว่าเมื่อผสมน้ำปูนใสกับสารละลายผงฟู เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือไม่ เราก็ตอบแค่ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี นะคะ เราไม่ต้องลอกเมื่อนะ เราเขียนไปเลยว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เพราะ นักเรียนรบกวนปิดไมค์ให้ครูเบียร์ด้วยนะคะ นะคะ เพราะมีสารใหม่ที่เป็นตะกอนสีขาวเกิดขึ้น แค่นั้นเองนะคะ นักเรียนเอาแค่ส่วนที่จำเป็นนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนหมดนะ อันนี้มันเป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราค่อยอธิบายว่าเมื่อผสมน้ำปูนใสกับสารละลายผงฟูนะคะ เกิดเป็นตะกอนสีขาว แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ในตอนที่สองนะคะ เมื่อผสมแอมโมเนียคลอไรด์กับปูนขาวนะคะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เห็นไหมคะ เราสามารถตอบได้เลยนะคะ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี สังเกตจากมีกลิ่นฉุนแค่นั้นเองนะคะ และตอนที่สองกิจกรรมนี้เราค่อยอธิบายว่าแอมโมเนียบวกกับปูนขาวนะคะ ซึ่งเป็นของแข็งสีขาวเนี่ยมีกลิ่นทั้งคู่แต่พอมาผสมกันนะคะ จะทำให้ภาชนะเนี่ยมีอุณหภูมิที่ลดลงภาชนะรู้สึกเย็นลงนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนั่นเอง นักเรียนสามารถเขียนพอสังเขปเพื่อที่จะอ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องเขียนทั้งหมดนะ ใครยังไม่ใส่แคปไว้นะคะครูเบียร์ไปหน้าถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะคะ
ค่ะ
ในตอนที่สาม ในตอนที่สามนะคะเขาถามว่าเมื่อผสมผงฟูกับน้ำส้มสายชูหนูว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ ผงฟูบวกน้ำส้มสายชูเกิดอะไร
มีค่ะ เกิดแก๊ส
มี เกิดอะไรเกิดขึ้นคะ
เกิดแก๊สเกิดขึ้นค่ะ
อ่ามีแก๊สเกิดขึ้นนะคะ มีแก๊สเกิดขึ้น ดังนั้นในตอนที่สามนะคะ อ่า เดี๋ยวครูเบียร์ขอขยายก่อนนะคะ ในตอนที่สามนะคะ เมื่อผสมผงฟูนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง เราจะเกิดสังเกตได้จากการเกิดฟองแก๊สนะคะ ที่เกิดขึ้น ซึ่งมีลักษณะแตกต่างจากเดิมนะคะ ก็คือผงฟูเนี่ยเป็นของแข็งสีขาว ส่วนน้ำส้มสายชูเนี่ยเป็นของเอ่อเหลวใสนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ผงฟูบวกนะคะ น้ำส้มสายชูที่มีกลิ่นนะคะ เมื่อนำมาผสมกันเนี่ย จะเกิดฟองแก๊สทำให้ลูกโป่งพองขึ้นนั่นเองนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะ ทั้งสามกิจกรรมจึงสรุปได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ซึ่งสังเกตจากสมบัติของสารที่เกิดขึ้นนะคะ แตกต่างไปจากสารเดิม เช่นการเกิดการตกตะกอน การมีสถานะที่เป็นแก๊ส และมีสีนะคะ กลิ่นที่เปลี่ยนไป รวมทั้งเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนตอบคำถามทั้งสามตอนให้เรียบร้อยค่ะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนลอกหลังคำว่าเช่นได้เลยค่ะ ให้นักเรียนดูหลังคำว่าเช่นได้เลย ในการเขียนนะคะที่ถูกต้องนักเรียนมองเนี่ยอาจจะเยอะนะคะ แต่ หากนักเรียนมีความเข้าใจแล้ว นักเรียนเขียนแค่พอเข้าใจพอค่ะ นักเรียนไม่ต้องลอกไปซะหมดนะ แต่ไม่ใช่ย่อจนไม่รู้เรื่องนะคะ เขียนตามความเข้าใจของเราก็ได้ค่ะ เราดูแค่เอ่อ เฉลยเนี่ยเป็นเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
เสร็จแล้วครับ
มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย
เสร็จหมดแล้วค่ะ
โอเคนะคะ ใครไม่เสร็จแคปไว้นะ อ่า มาดูนะคะ สุดท้าย สิบ นาที ก่อนที่จะไปทานข้าว ให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ โดยดูจากในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด ค่ะ ใช้ไม้บรรทัดขีดให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนสามารถขีดยาวลงมาตรงบรรทัดได้นะคะ นักเรียนสามารถขีดยาวลงมาตรงบรรทัดได้
ทำตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดูจากในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด ค่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ อย่าลืมระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะผังมโนทัศน์ในการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทางเคมีเป็นการสรุปโดยเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสารเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ จะเกิดจากสารหนึ่งชนิดนะคะสลายตัว หรือสารสองชนิดนะคะขึ้นไปเกิดการผสมกันนะคะซึ่งสังเกตจากอาจจะมีตะกอนเกิดขึ้น มีฟองแก๊สเกิดขึ้น มีกลิ่นนะคะเปลี่ยนไปจากเดิม อุณหภูมินะคะอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นท่าสุดท้ายก่อนนักเรียนไปทานข้าวค่ะ หากนะคะนักเรียนทำไม่เสร็จก็สามารถนำไปทำในชั่วโมงการบ้านได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ดังนั้นครูเบียร์ฝากแบบฝึกหัดไว้นะคะ จนถึงในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ